ห่อนึ่งปลาห่อนึ่งไก่ห่อนึ่งปู นี่แกงหน่อไม้
อืมคั่วไก่
มีสุยางสุแนวเลยคั่วไข่
คั่วไก่แกงแค่ แกงแค่หนังหมู
แกง แกงแค้ภาพยนตร์ <laughs> อ่ามาดู แม่บอกว่าเอาเห็ดหูหนู แกงใส่ผักตีผัวตีเมียเนี่ย ผักตีเมีย นี่เปิง <laughs>
ยาก
แอปพึ่งครับทุกคน
อืม
อืม นี่ทุเรียนก็มีนะครับทุกคน แกะแล้วเรียบร้อยนี่ครับ
แบบนิ่มแบบบ่นิ่ม
อืม นี่ครับ หลามบอนยักษ์แม่โบ๊ะออกจากกระบอกยักษ์แล้ว
สามห่อละสิบบาท
นี่ครับห่อละสิบบาทครับแม่บอก โอ้ อันนี้แม่ขายแตงไทยครับทุกคนปะแตงไทยครับ เออ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอาหารเมืองครับ อุ้ยมีมะม่วงแปลกด้วย นี่ครับ ผักกูด เห็ดถั่วเหลือง ผักหวาน นี่ครับ หน่อไม้ก็มีนะทุกคน นี่ครับ ยอดผักเชียงดาครับ แม่บอกมัดละห้าบาทนี่ครับทุกคน ยอดสวยๆเลยครับ มัดละห้าบาทนะครับ นี่มะเขือพวงพริก
อืม
เยอะแยะเลย โอ้ มีหอยจุ๊บหอยขมด้วยครับ หน่อไม้แม่ดูสิ ดูหน่อไม้ แล้วก็ผักสดๆเลย ดอกข่าครับ อันนี้ดอกข่า นี่บ้านนี้ก็จะเป็นผักพื้นบ้านครับ อันละห้าบาทสิบบาทครับทุกคนนี่ครับ กำก้อก็งามครับ แมงลัก อืม นี่ครับ มีไข่มดแดงด้วยครับ นี่
เอาไหมคะผักหวานก็มีนะเนี่ยสวย
ไข่มดแด ง นี่มะเขือส้ม นี่ แล้วก็มีผักหวาน
ๆค่ะ
ว้าว ผักหวานสวยมากเลยครับทุกคน นี่ โอ้ ฝั่งนี้ มีขามกวน มีแอปถั่วเน่าครับ นี่
หอมดอง
นี่หอมดองก็มี แล้วก็แตงไทยครับ เยอะมากเลย อืม เจอผักแปลกอีกแล้วผักพื้นบ้านนะครับทุกคน นี่ ผักอันนี้เขาเรียกผักอะไรนะครับ ผัก
ปุญญา
ผักน้ำปูย่า
เออกับแกงหน่อไม้
อ๋อ แม่เขาบอกไปกินกับแกงหน่อไม้นะทุกคน ดูนี่ครับ ยอดใหญ่ๆเลยครับ โอ้ มะเขือเทศ
มะเขือเทศเมืองเมือง
อืม มะเขือเทศแปลกครับทุกคนนี่ เอาไปตำน้ำพริก นี่ครับเรียบร้อย ตลาดใหญ่มากนะครับ คลองถมวัดศรีดอกครับ คลองถมวัดศรีดอกสูงเม่นมีทุกวันอังคารนะครับ เย็นวันอังคารมาที่นี่ได้เลย